戦いの果てに求めるものがあるならば。
รีวิว Blood Queen นะครับ 0.1 นะครับ เวล 60 เนาะอ่ะนี่เลย ตัวนี้ไม่ใช่ตัวละครที่เป็นlimited แต่อย่างใดนะครับ ตัวละครตัวนี้ถ้า Sun เนาะก็ชนะ Moon แล้วก็แพ้ Moon ในทางเดียวกันด้วยเช่นกันนะฮะ
降りゆくものと侮ったかしら。おこがましい。
YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติม pass คิดถึง StarBux แต่ว่าตัวนี้หาจากไหนล่ะ มันหาจากตู้ที่ว่าเรียกว่า rate up นั่นเองครับ นี่เลยตู้นี้เนาะที่เขียนว่า rate up ตรงนี้นะครับ หาจากตู้นี้เลยก็ถ้าเป็น VIP จะใช้ 900 เพชร ถ้าเป็นไม่ VIP จะเป็น1,000 เพชรนะครับ ก็แนะนำว่าให้หาจากตรงนี้นะครับ ไม่รู้มี shiny หรือเปล่า เช็คแป๊บ อยู่ไหนวะ อันนี้ปะมี shiny เหมือนกันนี่ใช่ปะรับไปก่อน เออ มี shiny นะ ใช่ปะซิดก็ อุ้ยเขาได้ซิด shiny นะอู้โอเค แสดงว่า Blood Queen มี shiny นะฮะ น่าจะเท่แหละมั้งผมก็ไม่รู้กัน อ่ะ ประมาณนี้ฮะ เรามาดูตัวละครกันดีกว่าครับ ตัวละครตัวนี้เรารู้แล้วเนาะว่าหาจากไหนอะไรยังไงนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวละครนี้มัน cap เท่าไหร่ มีใครรู้พิมพ์ได้ด้วย แต่ว่านี้เรารีวิว 0.1 นะครับ ซึ่งเก่งไหมไม่รู้ เนาะ เอามา ตัวนี้ก็เป็นตัวระดับ Secret Rarity ครับ หาค่อนข้างยากเลย แล้วแต่ดวงคนด้วย อัปเกรดขั้นที่ 4 มี Merlot Devourer นะครับ แล้วก็ Ability Skill Cooldown 40 วินะครับ damage ถือว่าค่อนข้างแรงนะ 200,000 ก็ไม่ได้แรงมากหรอก แต่ก็แรงก็แรงก็ไม่ได้แย่ พอๆยูตะพอๆหลายๆตัวนะครับ 200,000 กว่าๆไม่ใช่ Ultimate Skill เนาะ เหมือนจะไม่มีด้วยนะครับ Ultimate Skill ตัวนี้ ความแม่นยำอยู่ที่ 85%นะครับ การใช้ Ability เนาะ หรือว่าความแม่นยำโดยตัวมันเองอะไรเนาะ cost 1,600อันนี้ cap 1อยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ 0.1 ก็ 0.15 เล็งไว้เท่านั้นเลยนะครับ แต่ 0.1 เนี่ยเหมือนระยะจะดีมากๆเลยระยะ 56 เลยนะ โคตรตึง แต่ถ้าไม่ใช่ 0.1 เนี่ยเป็นหัวใจหรือ buff อื่นๆก็ตามหรือ 0 0.5 มันจะเท่า 0.1 อยู่แล้ว แต่ buff อื่นๆก็น่าจะประมาณ 30 บวกๆนะครับ ประมาณนั้น cooldown เส้น cooldown ที่ 18 ถ้าทำ ultra ไปก็จะเหลือประมาณ 14 15 โดยประมาณนะครับเหลือจะต่ำกว่านั้น ราคาก็เกือบเกือบ2,000 นะครับ เลือดเริ่มต้นมา 20,000 กว่าๆนะครับ damage 28,000 ถือว่าไม่แย่แล้วนะ ในเลเวลเท่านี้ที่เลเวล 60 ถ้าเลเวลตันน่าจะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เท่าไหร่ อัตราคีคีเนี่ยไม่มีหลบหลีกอยู่ที่ 40 แล้วก็ skill rate 25 นะครับ ซึ่งถ้านับจริงๆแล้วตัวนี้จะหลบหลีกอยู่ที่ 30 แล้วก็ skill rate อยู่ที่ 15 นั่นเอง เพราะ 0.1 มันได้มาบวก 10 ทั้ง 2 อันนั่นเองนะ โอเค โดยรวมผมว่าไม่แย่นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เหมือนมันจะใช้เป็นอะไรไม่รู้ อ่ะ ดู passive ก่อนละกัน เดี๋ยวไปใส่ของให้นะครับ Passive ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็น The Red Moon นะครับ ทุกๆครั้งที่ตัวละครตัวนี้ใช้ ability skill โอเค ถ้าใช้คำว่า ability skill เนี่ยนะครับ จะต้องใช้เป็นตัวลด ability skill แน่ๆ ก็คือไปหานิ้วที่เป็นรูปไอ้นาฬิกาทรายสีม่วงๆอ่ะนะครับ แต่แป๊บหนึ่งนะ มันใช้คำว่าเมื่อตัวละครตัวนี้ active ability skill or เหรอ or เหรอ ใช้คำว่า or เหรอ ก็คือหรือตัวนี้เลือดต่ำกว่า 30เหรอ ใช่ป่ะผมเข้าใจผิดป่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ or มันแปลว่าหรืออ่ะเข้าใจป่ะ ก็คือมี 2 อย่างก็คือใช้ skill กับเลือดต่ำกว่า 30 นะครับ หรือไม่ก็คือเลือดต่ำกว่า 30 แล้วใช้ skill ผมไม่รู้นะ แต่ใช้คำว่า or ผมใช้คำว่าได้ทั้ง 2 อย่าง เลือดต่ำกว่า 30 แล้วก็ใช้ skill นะครับ จะได้เป็น Red Moon มานะครับ จะได้เป็น Red Moon Stat นะครับ status มานะครับ ซึ่งก็คือไอ Red Moon ตัวเนี้ย มันจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวโดยทำการเคลือบเลือดนะครับ หรือว่าโจมตี skill ออกไปเป็น damage dot นั่นเอง ก็คือเป็นเลือดไหลนั่นแหละ โดย Red Moon เนี่ยมีระยะเวลาอยู่9 90 วิเลยเหรอ มันคือยังไงวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวต้องทดลอง อาจจะต้องไปลองกับซิดด้วยเหมือนกัน แล้วก็ลองอันอื่นด้วย ผมไม่เข้าใจตรงนี้จริงๆ ไอ้90 วิคือเลือดไหล 90 วิเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เออ มันไม่ได้บอกเป็น tick นะ แต่มันบอก Red Moon last 90 วิ แล้วก็มี cooldown 120 เหมือนเดิมเลย อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้องลองอย่างเดียว แล้วก็ Dead Echo ครับ ตัวละครที่ตายนะครับ โดยการที่ใช้ skill ไปแล้วแล้วตายเนี่ย จะมีโอกาส 25%ระเบิดนะครับ เป็นระยะรอบๆตัว เป็น Circle AOE เล็กๆ นะครับ เป็น small AOE อ่ะ เล็กๆ นะครับ ซึ่งก็คือ เหมือนระเบิดนั่นแหละ ประมาณนั้น เปิดโหมด 90 วิเหรอ เปิดโหมด 90 วิเหรอ ประมาณนั้นใช่ไหม ผมเข้าใจน่าจะไม่ผิดแหละ ก็คือเปิดโหมดไอ้เลือดไหลใน 90 วิก็เท่ากับว่าคุณใช้ ability skill ครั้งแรกปุ๊บ แม่งเปิดโหมดตีเลือดไหลทันทีเลย เป็นระยะเวลา 90 วิงั้นเหรอ อุ้ย แสดงว่าตัวละครตัวนี้ก็ต้องเป็น DPS ดิ ถูกปะเพราะถ้ามันจะเปิดโหมด 90 วิเท่ากับว่าถ้าคุณตีครั้งละวินะ ย้ำว่าคุณตีครั้งละวิตีธรรมดาเลยวิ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 เท่ากับทุกครั้งที่คุณตี มันจะกลายเป็นตีเลือดไหลงี้เหรอ แสดงว่าเป็น meta นะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวทดลองกัน เออ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ค่อนข้างเจ๋งค่อนข้างเก่งนะครับ แน่นอนเลย ถ้าเราดูจากตรงนี้แล้วอ่ะ เรารู้แล้วว่ามันต้องใช้ ability skill ใช่ไหม แต่ว่าไอ้เลือดต่ำกว่า 30 เนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าระยะมัน 50 ไปแล้ว มันเป็นตัว carry ข้างหลังอ่ะ ก็คืออย่างแรกเลย buff นิ้วตัวนี้ถ้าผมมองก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของ ไอ้นี่เลยฮะ น่าจะต้องเป็นเรื่องของลด ability cooldown และอีกอันนึงก็เป็น damage โจมตีธรรมดาก็ได้นะครับ แต่แล้วแต่คุณหาเลยไอ้เรื่องวิ่งเร็วไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น carry มันเป็นระยะไกลแล้วซึ่งตัว carry ส่วนใหญ่จะวิ่งช้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสุบอกง่ายไหมแล้วแต่คนน่ะนะครับเอามาเราไปรีวิวตัวละครกัน แต่ก่อนจะไปรีวิวเราใส่ของก่อนละกันนะครับ กลับไปใส่ของเดิมที่เขาใส่เนาะตามนั้นอึบ equip equip แล้วก็อันนี้เขาน่าจะใส่เป็นอันนี้ อันนี้มันจะเป็นลด ability cooldown นะ ซึ่งค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ได้ระยะ เข้าไปอีกเป็น 58 แหละ ตามนั้นอ่ะปะแน่นอนครับ รีวิวจากซิดก่อนละกัน เริ่มรีวิวในด่านซิดก่อนเราจะได้รู้ว่า มันตีปุ๊บ มันจะได้ ability มาเลยไหมหรืออะไรยังไงเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเล่นตัวเดียวได้ มันไม่ต้องเล่นกับตัวอื่น แค่นั้นแหละ แต่ว่าไอการที่จะระเบิดมอนรอบๆเนี่ย เราต้องไปรีวิวอีกด่านหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ เราจะไม่รีวิวแค่ที่เดียวเนาะ อู้ เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ กำลังจะครบ 24 ชั่วโมงนะ ใช่ป่ะ เอ้ย ครบแล้วดิ เกมนี้มันอัปเดตตอนประมาณ สองทุ่มสิบห้า นี่ใช่ไหมตอนนี้มัน สองทุ่มครึ่ง ก็ถือว่ายังไม่หมด 10,000 นะ อาจจะมี 3-4 วัน หรือไม่แน่อาจจะหมดไวกว่านี้ เพราะบางทีคนที่เขาหาได้แล้วเขาก็ไม่หาต่อไง ใช่ป่ะ มันก็จะลดคนแข่งขันไปด้วย อะไรอย่างนี้ เอามา เฮือไม่ทัน ไม่เป็นไร เรามาดูกันนะ ตัวแรกเนี่ย ในการอัปเกรดตัวละคร เดี๋ยวผมให้พวกนี้มันตายไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อัปเกรดขั้นแรกเนี่ย ตัวเนี้ยเลือดเป็น 28,000 และ damage จาก 30,000 เป็น 36,000 นะครับ cooldown เท่าเดิมถือว่าตีเร็วนะ ตีประมาณ 2 วิถือว่าตีเร็วเลยนะครับ วิ่ง 2.9 ระยะก็เพิ่มขึ้น โคตร carry เลยว่ะ โคตร carry เลย ตัวน้องอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ โอ้ เป็น circle AOE เล็กๆนะ ถือว่าไม่ใหญ่มาก รูปแบบการโจมตีค่อนข้างแคบนะฮะ โอเค อัพขั้นต่อไปเลยนะฮะ อัพขั้นต่อไปเลย 28,000 เป็น 45,000 damage เป็น 39,000 เหมือนเพิ่มทีละ 3,000 โดยประมาณ cooldown ตีช้าขึ้นเฉย แล้วก็ตีไกลขึ้นเยอะด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็จาก 45,000 เป็น 56,000 เนาะ damage ก็เป็น 50,000 เลยนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีกแล้ว เป็น carry ที่ดีแล้วก็วิ่งไวด้วย แล้วก็อัปเกรดขั้นที่ 4 ก็จากเลือด 56,000 เป็น 65,000 นะครับ damage จาก 50,000 เป็น 59,000 เชี่ยตีช้าเฉย <laughs> ตีช้าเฉย อุ้ยเลือดไหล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 กี่ tick เนี่ย กี่ tick อะ โอ้3 ขีดโอ้ไม่ตลอด ไม่ตลอดนะ ไม่ตลอดนะ อ่ะ ต่อเลยละกันนะฮะ ตีช้าเฉยเลยนะฮะ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็ดู damage เอาละกันนะครับ ประมาณนี้ max แล้วเรียบร้อย อ่ะ เราปล่อยตัวละครออกมาเลยละกัน ชึบ ระยะเท่าไหร่เนี่ย เท่าบ้านนะเด็แต่ก็ไม่ไกลเท่าเอโตะนะ วู้ ability skill อยู่ที่ 5,000 ไอ้ห้าอุ้ย 500,000 เลยนะ แรงมาก ไอตัวนี้ไปเพิ่ม ability ก็ได้นะ อุ้ยแต่ว่า ability cooldown อ๋อไม่ได้ลดลงนะ อันนี้ใช้เป็นดาบทองนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่แย่นะ แล้วก็เลือดไหลด้วย แต่ดูจากภาพไม่รู้ว่ะ ผมแม่งรู้สึกว่าตัวละครบอ 0.1 ยังไงก็ไม่รู้ เพราะถ้าเราจะเน้นเลือดไหลทั้ง 2 ตัวผมว่าไม่แย่นะ เพราะเป็น skill DoT อะตีตัวเดียวมันแรงก็จริง แต่ว่าใช้ 2 ตัวแปะไปด้วยกันอันนี้น่าสนใจ ผมไม่รู้ อยากจับ 0.15 เหมือนกันว่ามันทำ ability skill 2 ตัวได้ไหม เพราะถ้าทำได้ ability skill 2 ตัวมันจะเก่งกว่า 0.1 แน่นอนนะครับ ตามนั้น ตัวคูณ damage อะมันคูณ 2 ตัวไง ยังไงก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ผมว่าแม่งเจ๋งนะผมว่าตัวนี้น่าจะจบบอสได้ดีด้วยนะฮะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกด่านนึงแล้วกันนะครับเราอยากรู้ว่าการระเบิดเลือดเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตามหรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก20 บาทด้วยนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเราจะอัพตันเลยแล้วกันเนาะเราจะได้รู้ไปเลยเท่ากับว่าตัวนี้เอาจริงมันก็เริ่มตีช้านะแต่ว่าหา cooldown โจมตีไปไม่ค่อยคุ้มผมว่าตัวนี้ถ้าดีสุด buff นิ้วนะเอาเป็น ability skill นะครับไม่ดิ damage ต้นเว้ยหา damage ต้นกับลด cooldown ability ดีกว่าผมว่านี้น่าจะดีกว่าหรือไม่ก็เป็นลด cooldown การโจมตีแล้วก็ลด ability skill อะครับ ก็ได้ไม่รู้ว่ะมันแล้วแต่เลยอะ หรือว่าไม่ต้องลดก็ได้เพราะมันใช้แค่ skill ครั้งเดียวมันก็กลายเป็น damage DoT แล้วใช่ไหมอาจจะไปเป็น damage skill แล้วก็ damage โจมตีธรรมดาก็ได้นะอุ้ยแม่งแล้วแต่เลยว่ะคือนิ้วตัวนี้มันไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่อะจากที่ดูนะ ไปได้หมดเลยคุณอยากไปทางไหนแม่งไปได้หมดเลยเอามาอัปเกรดตัวละครไปเราเห็นแล้วแหละ damage เมื่อกี้เป็นยังไงเนาะ โอ้แต่เป็นตัวละครที่อัพไม่ตันอีกแล้วเนาะ ใช้เวลาอัพตันประมาณนึงเหมือนกันนะตัวนี้เริ่มแล้ว มีประมาณ3ตัวละเมเอโตมีซิดมีตัวนี้แหละที่แบบอัพไม่ตันอ่ะ รอมอนก่อนมอนยังไม่มา <laughs> มันต้องรอมอนอ่ะเราอยากจะระเบิดเลือดเราต้องรอมอนว่ะ มันมีโอกาส 25% ในการระเบิดเลือดมอนนะ โอ้ ทำไมโอ้ ว้าวพี่ตีทางตรงกว้างกับซิดอีกอะเนี่ย ของพี่ใหญ่และยาวกว่าซิดอีกนะอันเนี้ย เชี่ย ว้าว ของซิกนี่เล็กสั้นและเรียว อันนี้ใหญ่และยาวอ่ะ หมายถึง skill นะ หมายถึงรูปแบบการโจมตีนะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้เคลียร์มอนดีนะผมว่าจริงๆดูดิแบบแทบจะทั้งถนนแล้วอะ เจ๋งดีนะ อุ้ยแต่ว่าดูรีวิวยากเลยอะเพราะว่ามอนมันเราต้องไปเรื่อยๆนะเนี่ยอยากจะเห็น skill จริงๆอยากเห็นตอนระเบิดเลือดนะครับ รอไปเรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะ รอไปเรื่อยๆเลยล่ะกัน นี่ไงได้ซิดเลือดแล้วแหละ ซิดหัวใจเดี๋ยวเรารีวิวในนี้ไปด้วยเลยก็ได้นะเอาจริงนะจะได้รู้เลยว่าซิดหัวใจกับซิดไอ้นี่ไหนดีกว่ากันแต่นี่ซิดแค่เลเวล50นะครับ ทิ้งแต่หน้าปากซอยคือระยะมันไกลอ่ะมันเป็น carry อะครับแล้วเลือดมันก็ 70,000 นะอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวอื่นอย่างซิดเงี้ยเลือดเป็นแสนเลยมันเป็นแท้งตัวนี้มันเป็นตัวระยะไกล นะครับ เป็น carry เนี่ยอันนี้ระเบิดเลือดนะจังหวะเมื่อกี้น่าจะเป็นระเบิดเลือด อันนี้ไม่น่าใช่ระเบิดเลือดแต่ว่านี่เป็น skill ธรรมดาเนี่ยไอ้เมื่อกี้เห็นปะมันจะเป็นแบบระเบิดเลือดแบบปุ๊บปุ๊นิดนึงอย่างนี้ไม่ใช่ มันจะมีโอกาส 25% ในการระเบิดเลือดเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นระเบิดเลือดนะครับ อุ้ยแต่มันไม่ใช่ circle AOE แบบ small แล้วนะเว้ย มันก็ใหญ่อยู่นะถ้าพูดถึงระเบิดแบบเมื่อกี้ เนี่ยใหญ่อยู่นะ โอ้ ใหญ่และยาวอยู่นะ แต่ตัวละครตัวนี้หลบหลีก50นะครับ แล้วก็ skill rate เท่านี้ 0.1 ก็ดีแหละแต่ไม่รู้ว่าใจผมถ้าหาตัวนี้ผมอาจจะเอาเป็นหัวใจนะอีกแล้วผมจะไปหัวใจอย่างเดียวเลย นะฮะ เพราะตัวมันตีช้าผมว่ามันค่อยๆมาตีแบบพอมอนตายปุ๊บระเบิดเลือดตัวมอนตายปุ๊บระเบิดเลือดผมว่าหัวใจอาจจะดีกว่าเพราะมันเป็น damage dot อยู่แล้วอะโดยตัวมันเอง ไม่รู้นะแล้วแต่มุมมองผมก็อยากจะจับทั้งสอง buff เหมือนกันว่าอะไรมันดีที่สุดแต่ว่าเราได้จับแค่ buff เดียวมันก็พูดยากเหมือนกันว่าอะไรมันดีที่สุดคือเราจับแค่ 0.1 เราก็จะมโนว่า 0.15 มันจะเป็นอีกแบบนึงใช่ไหมดีที่สุดคือควรจะจับทั้งสอง buff นั่นเองครับ อ่ะผมไปซิดเอาไว้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูซิดเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ buff หัวใจนะครับถ้าใช้อีกตัวนึงจะเป็นอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปเมื่อกี้ไปหรือเปล่าว่า มันจะเรียกว่าไงดีมันจะแทงตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งไหม อะไรแบบนั้น ไปซิดไปลูก ซิดไป ติด cutscene มาเนี่ยผมขออนุญาตปิด cutscene นะครับ ขออนุญาตปิด cutscene จะได้รู้อ่ะตัวนี้แทงไอตัวนี้ตียาวๆ ปึ๊บ ตามนั้นไอตัวนี้แทง ไอตัวนี้ตีเป็นอย่างนั้นไหม ตามนั้นนะฮะไอตัวหนึ่งแทงตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งแทงฮะ ก็อย่างที่ผมคาดเดาไว้อะตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งแทงตัวหนึ่งแทงตัวหนึ่งตี อะไรอย่างนั้นนะครับที่เคยพูดเอาไว้อะเนาะมันจะอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยตัวนี้แม่งแทงไอตัวนี้แม่งตีแต่ว่าไอตัวนี้มันวิ่งไกลเกินไปแล้ว หมายความว่าถ้าจะให้ดีอะมันต้องเป็นช่วงที่ไอตัวนี้อยู่ข้างหลังเว้ยแล้วเราใช้ตัวละครที่มันเดินนำหน้าไปก่อนอะไรเงี้ยก็คือต้องดูจังหวะจากคนที่ใช้ให้ดีครับ ก็ไม่รู้นะก็บอกยากเหมือนกันว่าระหว่างหัวใจกับอะไรมันดีกว่าแต่ว่าถ้าคุณจะมองว่าเป็นตัวแท้งไอตัวนี้แม่งหลบหลีกแบบแค่70อะใช่ป่ะสูงสุดมันแค่70แต่ว่าถ้าเป็น 0.1 มันหลบหลีก80ผมมองว่า72ตัวแม่งดูดีกว่าในการยิงแท้งทั้ง2ตัวนะแต่ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่รู้ว่าเรื่องการระเบิดมอนเนี่ยผมว่าซิด2ตัวอาจจะดูดีเนี่ยระเบิดไปแล้วเห็นปะระเบิดแล้วเดี๋ยวอาจจะมีระเบิดอีกเพราะตัวนี้เมื่อกี้มันขึ้นแบงค์บน ใช่ป่ะ ไม่รู้ว่ะบอกยากนะครับผมว่าแม่งเล่นได้ทั้งคู่อ่ะ เพราะผมไม่ได้มอง skill ซิดเป็นการเคลียร์มอนขนาดนั้นอยู่แล้วผมว่าบางทีหัวใจแม่งดูดีอยู่แล้วด้วยซิดนะ อ่ะแต่เราไม่ได้มารีวิวซิดครับเรามารีวิวตัวนี้ฮะ มึงมานี่มึง delete ไอเวน delete ไม่ได้ด้วย นี่ไงเลือดมอนอยู่นี่ครับ ซิดขายด้วยลูก ขายไม่ได้ เก็บกรุ๊ป ตีหน้าปากซอยเลยตัวเนี้ยโคตร carry เลยว่ะเอาจริงนะแต่ 2.7 เนี่ยผมว่าบางที ไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ buff นิ้วตัวนี้จริงๆว่ะอาจจะผมว่า ability damage แม่งไม่แย่นะ 500,000 เกือบล้านเลยนะเว้ยถ้าคุณลด ability แม่งก็โอเคอะจะเอาโจมตีไวก็โอเค damage ต้นก็ไม่แย่คือมันได้หมดเลยเว้ยมันเล่นได้เลยอะแต่ถ้าผมมีตัวนี้จริงๆอาจจะลองเป็น ability damage กับ ability cooldown นะอาจจะเอาเป็นอันนี้ นะครับ พูดยากพูดยากมากพูดยากมากดูดิ2ตัวละครยืนแท้งยืนชนไหม ถ้ามีตัวฮิวอยู่ข้างหลังด้วยผมว่าเจ๋งมากเลยนะกลายเป็นแท้งยืนชนยืนนานอะแต่ก็ พูดยาก พูดยากถ้าเกมยืนจริงแม่งก็พูดยากจัดๆอะ อาจจะใส่ของซิดเป็นแท้งไปเลยก็ได้นะถ้าพูดถึงอะถ้าเราจะเอามาเป็นตัวยืนชนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เล่นกับหมาอะไรนะไอ้น้องหมาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพอมันใกล้ตายปุ๊บเรากดเลยกดเลยมันจะกลายเป็นแท้งทันทีเห็นไหมเนี่ยถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นแท้งนี่กูรีวิวซิดหรือว่ากูรีวิวตัวนี้วะเนี่ย แท้งเลยไม่ตายครับไม่ตายตีมาดิไม่ตายตีมาดิตีมาดิตีมาดิวายตีมาดิตีมาดิเนี่ยตีมาดิตีมาดิไม่ตายกูมาตะกูมาตะ25 วิกูไม่ตายเป็นไง เนี่ยกูมาตะว่า25 วิเลือดกูเหลือนิดเดียวกูไม่ตายเพื่อนกูไม่ตายเป็นไงกูเอามาตายมาเห็นเลือดซิดใช่ไหมเห็นปะกูมาตะเว้ยเลือดกูเหลืออยู่400 กว่ากูมาตะเว้ยเพื่อนเห็นปะปั๊มกูมาตะเอามาตะ25 วิอ่ะ เนี่ยเลือกได้นะจังหวะเนี่ยถ้ากลับมันไม่ตายเว้ยคุณจะยื้อเกมได้25 วิไปเรื่อยๆเลยนะเว้ยและตัวนี้ก็ตีไปเรื่อยเป็น carry แต่ตอนนี้กูอยากให้ซิดตายมากตายเพื่อน ตายไม่ตาย ไม่รู้นะผมมองว่าบางทีหัวใจแม่งดูดีกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานด้วยจริงๆครับแต่ถ้ามองเรื่อง damage ไง 0.1 ก็ดูดีที่สุดนะครับ อ่ะระเบิดเลือดไหม แต่เหมือนตัวนี้จะตีเป็น last นะไม่ตี first นะ ตี last ไม่ตี first ครับตัวนี้ แต่ตีเดียวอยู่ตอนนี้ตีเดียวอยู่ตีเดียวนะโอเคตุยละ <laughs> ตัวแม่งบางจริงเป็น carry อะเนาะ ปุ๊บใช้ skill พูดยากอะเนี่ยอันนี้ระเบิดเลือดตัวนี้โดนไหมไม่โดนนะ ไม่โดนนะผมพยายามจะดูอยู่ว่ามันจะระเบิดเลือดไปโดนตัวอื่นไหมเมื่อกี้ระเบิดเลือดนะ ไม่โดนอะแต่มันตีทีเดียวตายอยู่ดีอะเพราะเลือดมอนพวกนี้ยังแค่ 20,000 กว่าอยู่เลย ผมต้องดูตรงนี้เพราะมันตีเป็น last เลือดไหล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 3 2 3 ติ๊ก ระเบิดหน่อยเร็วอยากเห็น อยากเห็นนะเพื่อน เอาซิดมาก่อนแล้วกัน จะตายห่าแล้ว อ่ะเรียกมา อุ้ยรีวิวยากเลยเนี่ยจะเห็นระเบิดเลือดแม่งมันเป็นตัวละคร end game ทั้งนั้นเลยอะคือเล่นโหมดทั่วๆไปอะถ้าตัวเนี้ยเล่นแบบโหมดบอสอะผมว่ามันก็เก่งก็ไม่ได้กากเอาง่ายๆตัวเนี้ย แม่งเป็นตัวละครที่มาแทนโกจิต้าแล้วอะ มันมาแทนโกจิต้าเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยเป็น secret ที่แทนโกจิต้าชัดเจนเลยครับ damage แม่งว้าวว้าวกว่าปะว้าวเรื่องเลือดไหลแต่จะบอกว่า damage ตรงเนี้ยโกจิต้าอัพตันมันแสนกว่าถูกปะโกจิต้าก็ยังคงเป็น damage DPS ที่ดีไม่ได้ตก meta นะแต่ตัวนี้มันเป็น damage แบบเลือดไหลแล้วอะมันเป็น damage DoT อะ ตีหน่อยเพื่อนตายหน่อยเร็ว นี่ไงระเบิดเลือดครับโดนอยู่นะแต่ก็ค่อนข้างเบาอะผมไม่รู้ว่า damage ระเบิดเลือดมัน damage เท่าไหร่อะบอกยากมากนะตัวนี้เอาเป็นว่าจริงๆผมว่ามันก็เก่งแหละแต่ว่า damage ต้นมันค่อนข้างน้อยน้อยมากนะ 65,000 เนี่ยผมกลับกลายเป็นเทใจไปทางเลือดไหลซะมากไอตัวหัวใจซะมากกว่าผมเทใจไปทางนั้นมากกว่าเนาะเพราะว่า damage DoT พอมันตีหลายๆตัวมันคุ้มกว่าส่วนตัวนะแต่ว่าเหมือนเดิมถ้าผมได้ตัวนี้มาแล้วผมได้ 0.1 ผมก็คงไม่รีนะครับเพราะว่า 0.1 กับ 0.15 มันใช้งานแตกต่างกันรูปแบบแตกต่างกันอย่างมากอะ พูดยากว่ะ แม่งพูดโคตรยากเลย แต่ซิดอะผมได้หมดเลยนะซิด 0.1 0.15 เล่นได้หมดเลยทั้งคู่เลย ผมว่าแม่งเท่ากันด้วย เก่งพอๆเลย 0.1 0.15 อยู่ที่สไตล์การเล่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมก็พูดไม่ถูกอะแต่โดยรวมคือมันเก่งตัวอัปเดตนี้เก่งทุกตัวนะครับแม้แต่น้องหมาเดลต้าเองก็เก่งตัวนี้ก็เก่งแต่ยังเห็นประสิทธิภาพยากโดยเฉพาะซิดกับตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่น ในคอนเทนต์แบบอย่างซิดเนี่ยคอนเทนต์ end game เลยคอนเทนต์แบบ infinity ปล่อยมอนเยอะๆไว้เคลียร์มอนไว้เดินชนบ้านไว้อะไรเงี้ยซิดค่อนข้างที่จะมากประโยชน์นะแต่ตัวเนี้ยแทงไม่ได้แน่นอนเป็น carry ทำ damage ได้แต่ตีค่อนข้างช้าเรื่อง buff นิ้วเนี่ยยังพูดยากเลยว่าจะไปทางไหนดีไปหานิ้ว cooldown ให้มันตีเร็วขึ้นก็อาจจะไม่ได้เร็วขึ้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือไปหา ability skill ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นลด cooldown มันดูเป็นตัวละครกลางๆซึ่งไปทางไหนก็ได้แต่ก็ไม่ได้เก่งจากทางพูดยากเหมือนกัน รอเวล100ครับอยากเห็นเวล100เหมือนกัน ประมาณนี้ประมาณนี้
แอนโนนิมัสได้สนับสนุน 10 บาท ผมเพิ่งมาครับ เดลต้าเป็นตัวคล้ายๆเซเบอร์ใช่ไหมครับ
เก่งกว่าเซเบอร์ครับใช่ครับเป็นตัวคล้ายเซเบอร์แต่เก่งกว่าเซเบอร์ครับคลิปหลังตีอันนี้คือเวล100ใช่ไหมถ้าคลิปหลังตี100,000ก็เก่งอะยังไงก็ต้องทำเวล100เลยครับเหมือนเดิมอะเวลาผมอยากรีวิวตัวละครผมแม่งอยากรีวิวที่เลเวล100มากกว่าเพราะว่ายังไงทุกคนมันต้องปั้นเวล100อยู่ดีถูกไหมล่ะ แค่นั้นเลยครับถ้า100,000ตีกว่าๆก็เลือดไหล DoT มันก็แรงกว่าเดิมครับ ก็ 0.1 แล้วกันล็อกอะล็อกซิดเลยล็อกเลยนะผมล็อกเลยตัวเนี้ย 0.1 ล็อกเลยไม่ต้อง 0.15 แหละล็อกเลยล็อกมงเลย มันเป็น damage DoT อะแรง จะบอก 0.15 ก็เล่นได้แหละแต่ว่าล็อกเลยแล้วกันเพราะน้องๆไม่ชอบถาม buff อะไรดีที่สุด 0.1 ดีสุดนะครับการระเบิดด้วยวิ่งช้ามาทำ carry ค่อนข้างยากก็เลยเอาเป็น 0.1 ส่วนซิด 0.1 กับ 0.15 ใกล้เคียงกันถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.1 ประมาณ 100% 0.15 ประมาณ 99.99 แล้วกันประมาณนั้น โอเคไหมอ่ะขอบคุณมากนะฮะคุณโอ นะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่ง ID มาให้ลองรีวิวตัวละครประมาณนี้ฮะ